ข้างทางเนี่ยมีคนเขายางแตกเขาก็เลยเข้าข้างทางแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนยาง ปรากฏว่าไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งเป็นคล้ายๆกระเป๋าเดินทางสีแดงครับ ก็เลยสงสัยว่าข้างในมันมีอะไรมันก็ดูแบบเออพอจะใช้ได้นะก็สวยดี
อืม หรือมีคนลืมไว้หรือยังไง
เออ มีใครมาเอาวางไว้หรือเปล่า ก็เลยไปเปิดครับ พอไปเปิดนี่เป็นโครงกระดูก
โอ้
แล้วเหมือนว่าโครงกระดูกครบสมบูรณ์ทุกส่วน
แสดงว่าเอาศพใส่กระเป๋าเดินทางแล้วทิ้งไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ มันก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะว่าเป็นฆาตกรรมเพราะคงไม่มีใครเอาตัวยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางแน่นอนครับสภ.ห้วยใหญ่ครับไปตรวจสอบที่ป่าริมถนนเทศบาลหนึ่งที่บางละมุงชลบุรี
ค่ะ โอ้
แล้วก็ไปเจอกับกระเป๋าเดินทางใบนี้ขนาดประมาณสัก สามสิบสอง นิ้ว แล้วพอเปิดไปดูเนี่ยครับสิ่งที่เจอเป็นโครงกระดูกสมบูรณ์ครบทุกส่วน คือน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม เดือนทุกส่วนอยู่ครบนะครับแล้วเจอเศษเสื้อผ้าบางส่วนเช่นผ้าเช็ดตัวกางเกงชั้นในสีเขียว เจ้าหน้าที่พอถอเจ้าหน้าที่แพทย์ไปถึงก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกระดูกของเพศชายครับ
ตรงเนี้ย คิดว่า เพราะว่าตรงเนี้ยแคบ โอเค คาดว่าครับ คาดว่า เพราะว่ามุมตรงเชิงกรานมันแคบ
คนที่ทำให้เจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ยคือนายพีรพันธ์ลาวชุดอายุ ยี่สิบห้า ครับพร้อมกับเพื่อนเขาบอกว่ากำลังจะกลับที่พักจู่ๆขับรถมาทางนี้ยางมันแตกกระทันหันก็เลยเข้ารถเข้าข้างทางเพื่อที่จะเปลี่ยนอะไรระหว่างนั้นเลยเหลือบไปเห็นกระเป๋าใบนี้ครับก็เลยพารุ่นพี่ที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยเดินเดินเข้าไปแล้วไปเปิดกระเป๋าดูปรากฏว่าทุกคนตกใจมากเห็นกะโหลกเป็นอย่างแรกเลยก็เลยโทรเรียกตำรวจให้ช่วยเข้ามาตรวจสอบ
รถยางแตกเหรอ แตกตรงนั้นนะพี่
แตกแตกตรงที่เจอแหละ
เขาบอกปั๊มเขาไปเอียง
พอดีรถผมยางแตกตรงนี้มาจอดตรงนี้พอดีเลยครับ แล้วน้องมันสงสัยเห็นกระเป๋าตรงนี้ น้องมันเลยดึงขึ้นมา
อืม
ครับ
เหรอแล้ว
แล้วผมสงสัยอีกผมเลยไปเปิดดู
อืม
ก็เห็นเนี่ย
อืมตอนที่เจอตอนแรกตกใจ
ตกใจดีครับ
ตอนที่เราเห็นเราเห็นส่วนไหนก่อน
เห็นหัวกะโหลกครับ ผมนึกว่าลูกบอลที่แรก
ก็คือเรามาจอดรถติดไฟแดงเอ้ยเปลี่ยนยาง
ครับ
ยางแตก
ครับ
อ๋อแต่ปกติเคยมาใช้เส้นทีมบ่อยไหมพี่
ไม่ครับ
คือมีเจ้าหน้าที่แขวงการทางบางคนนะเขาบอกว่าตอนนี้มันมีการปรับปรุงถนนอยู่บางคนนะเขาบอกว่าเห็นมาสักพักแล้วนะแต่ไม่มีใครสนใจก็เลยไม่ได้เข้าไปดูครับ
ค่ะ โอ้ ก็เลยไม่รู้ไงคะว่าเฮ้ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่
อืม
เพราะว่า เปิดกระเป๋ามาอีกทีนึง เหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
แล้วก็เอกสารเลยไม่มีนะข้างในนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเสื้อผ้าก็แทบจำไม่ได้เลยค่ะว่า เอ๊ะ ชุดสุดท้ายที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นสีอะไร เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาล มันเป็นแห้งๆไปหมดแล้ว ตอนนี้ทางผู้กำกับการสภ.ห้วยใหญ่เนี่ยรับทำคดีนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าอยู่ในท้องที่ที่เกิดเหตุ คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวเราเบื้องต้นก็พยายามตามเรื่องนี้ต่อจนกระทั่งไปเจอว่า มีญาติของผู้สูญหายเข้ามาติดตามคดีเพราะว่าเขาเห็นข่าวแล้วก็ทราบเรื่องจากโลกออนไลน์ด้วยครอบครัวของคุณศิริศักดิ์เฟื่องสูงเนินค่ะ โดยนายสุรศักดิ์เป็นน้าชายของศิริศักดิ์อีกทีหนึ่งเขาเดินทางไปให้ข้อมูลนะคะบอกว่า พี่ชายของเขามีอาชีพเป็นช่างทาสีหายตัวไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกเจ็ดถ้านับรวมมาถึงตอนนี้ระยะเวลาสามเดือน
โอ้เท่ากันเลยอะที่บอกว่าประมาณสามเดือนใช่ไหมโครงกระดูก
เออที่แพทย์เบื้องต้นสันนิษฐานไว้ว่าโครงกระดูกน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสามเดือน
ครับ
หลังจากเกิดเรื่องตอนนั้นน่ะครอบครัวแจ้งความคนหายเอาไว้แล้วนะที่สภ.สัตหีบตั้งแต่สามสิบธันวาคมแล้วก่อนหน้านี้ที่บ้านน่ะเคยได้รับโทรศัพท์จากบุคคลปริศนาแจ้งว่าศิริศักดิ์ไปเสียชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแต่พยายามจะโทรกลับไปที่เบอร์นั้นน่ะเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรไม่ติด
ครับ
จนกระทั่งเห็นข่าวเรื่องมีคนไปเจอโครงกระดูกถูกยัดในกระเป๋าครอบครัวก็เลยรีบเดินทางมาดูทันที
ก่อนหน้านี้ก็มีคนมาบอกว่าพี่ชายเสีย
อ่ะมีคนคนในหมู่บ้านพูด
คนที่ทำงานด้วยกัน
พี่ชายเสียแล้ว
ครับ
แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
ไม่บอกว่า ว่าเสียยังไงที่ไหน
ได้ซักไซ้สอบถามเขาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ถามเลย
เหรอเขาให้ข้อมูลว่าไงมั่งพี่ที่เขาบอกพี่วันนั้น
ที่บอกว่าเสีย ต่างจังหวัดเฉยๆ
พี่ชายทำงานอะไรครับ
เป็นเป็นช่างสี
ช่างสี
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปครับคุณผู้ชมตรงนี้เขาบอกว่ายังลาดยางมะตอยอยู่เลยอ่ะแล้วสองข้างทางอ่ะไม่มีบ้านคนอ่ะวงจรปิดก็ไม่มีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าให้ฟังครับบอกว่าจากในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงไม่มีใครที่หายตัวไปตอนนี้ไม่มีใครมาแจ้งคนหายด้วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตั้งแต่ตรงเนี้ยผมมาอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันเพราะตรงเนี้ยมันไม่มีไฟส่องสว่างมันไม่มีกล้องวงจรปิดมันไม่มีบ้านคนมันเปลี่ยวมากตอนกลางคืนน่ะมืดตึ๊บไปหมดก็สันนิษฐานเหมือนกันว่าคนที่เอากระเป๋าใบนี้มาทิ้งแล้วคนที่เป็นโครงกระดูกนั้นน่ะน่าจะเป็นคนข้างนอก
อ๋อ
น่าจะไม่ใช่คนแถวนี้แน่นอน
อืมอืมอืมคุณผู้ชมคะอมรินทร์ทีวีได้ข้อมูลใหม่ซึ่งนี่น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ มีคนเขาเห็นว่ากระเป๋าสีแดงใบนี้ที่ข้างในบรรจุโครงกระดูกอ่ะ ก่อนที่จะถูกทิ้งอยู่ตรงริมข้างทางมีคนเคยเห็นกระเป๋าสีแดงบรรจุกระดูกใบนี้ อยู่ในบ้านร้างมาก่อน คนที่เห็นเนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะเขาบอกว่าเขาจำได้เพราะว่ากระเป๋ามันยังดูใหม่ซิปเซิปอะไรมันก็ดีเขายังนึกเลยว่าเฮ้อเสียดายเนาะใครเอากระเป๋ามาทิ้งกระเป๋ายังสภาพดีๆอยู่เลยเขาจำได้ว่าเขาเจอกระเป๋าสีแดงใบนี้อยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งไม่ไกลจากจุดที่อยู่ริมทางตรงนั้นมาก จำได้ว่าวันที่เจอเนี่ยคือวันที่สิบมกราคมยังคุยกับเพื่อนเลยว่าใครมันเอากระเป๋ามาทิ้ง
เออ
คือกระเป๋าใบใหญ่และกระเป๋าเดินทางมันราคาสูงนะคะ
ครับ
สภาพมันยังดีซิปเซิร์ฟมันก็ยังดีอยู่เลยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วตอนนั้นกระเป๋ามันยังไม่ได้มีร่องรอยถูกเปิด
อืม
ไม่ได้สังเกตด้วยว่ามันบวมหรือว่ามันมีรอยเลือดรอยเลอะอะไรหรือเปล่าที่ไม่ได้สงสัยอะไรต่อเพราะว่าด้วยความที่ตรงนั้นมันเป็นบ้านร้างมักจะมีคนแอบเอาขยะแอบเอาของมาทิ้งอยู่แล้วก็เข้าใจว่าเออคงเป็นคนเอาของที่ไม่ใช้แล้วมาทิ้งก็เลยไม่ได้สงสัยไม่ได้เอะใจอะไรไม่คิดเลยว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นศพ
ตลาดกลับมาเสร็จแล้วก็ไปห้องเพื่อน
อืม
ไปห้องเพื่อนเสร็จแล้วก็กลับมาก็เห็นกระเป๋าวันแบบนี้แหละวันตรงที่นี่แหละตัวน่าแสดงกว่าเนาะกระเป๋าแบบนี้เนี่ยคิดแบบเสร็จเสร็จแล้วก็ไปอ่าอย่าอ่านนั้นกลับไปห้องเลยทีเดียวเลย
อืม อืม
ถ้าวันเสาร์อะไรก็ไม่เห็นแล้วนะ
อ
ครับเห็นวันืศุกร์วัน
ม
ใช่วันสุวันอยู่ไม่เห็นแล้วค่ะ
เสาร์กลับมาไม่เห็นแล้ว
ก่อนวันศุกร์อะคะเรา
ก่อน
ใช่คนวันสุดค่ะ
เห็นไหม?
ก่อน
อ
เห็นวันสุดทุก
อื
ืม
ม
ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้ากระเป๋านี้อยู่ที่บ้านร้างมาก่อนแล้วถูกเอามาทิ้งตรงข้างทาง
ครับ เออ
ไม่รู้ว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นที่บ้านร้างหรือเปล่า
ใช่แล้วตรวจสอบไม่ได้เลย ส่วนคนที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นญาติของคนที่คิดว่าน่าจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนว่าตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็อาจจะเป็นคนที่เขาตามหาจริงๆ ส่วนตำรวจเขามองว่ากระเป๋าใบนี้ไม่มีคราบเลือด ไม่มีน้ำเหลือง
อืม
อาจจะเป็นการเอาโครงกระดูกที่แห้งแล้วเนี่ยมาใส่หรือเปล่า